ตอนที่จับอะเออนั่นแหละความรู้สึกกรี๊ดนั่นแหละ
ถือแล้วสวยเนาะ
เป็นอ c เซสซอรี่อีกอันนึงที่แบบว่าถือแล้วไม่ต้องอายใครอะ
ใช
จริงจริง
่
มันคือใช่อ่ะใช่กับตัวเล็กแล้วก็ถือแล้วเหมาะทำให้เราสวยขึ้นด้วย
Galaxy S หก ชาร์จแบตสิบนาที
สิบนาทีได้สี่ชั่วโมง
มันเป็น life changing เลยนะ
Galaxy เอส หก เวลาแสงน้อยรู้ไหมคะทุกคนว่ามันแบบมันเลิศมากไม่มีคำว่าขอไฟเพิ่มค่ะ
Birthday cake เมื่อกี้ก็กลัวว่าแบบเค้กไม่ชัด หน้าชัด หน้าชัดเค้กไม่ชัดอันนี้ชัดทั้งหมดเลยอะ
อืม โอนถ่ายข้อมูลง่ายมากปิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บลากอยากเอานี้ออกเอานี้เข้าสบาย
เหมือนคล้ายๆเป็น thumb drive อันนึงเลยอะ
คือสำหรับถ้าเป็นอีกเครื่องเนี่ยการโอนถ่ายข้อมูลอะไรเนี่ยคือถ้าเขาไม่ใช่ครอบครัวเขาเองเนี่ย ทุกอย่างมันลำบากมาก
ต้องลองจริงๆอะถึงจะรู้ว่ามันไม่แพ้เครื่องอื่นจริงๆนะ
เปลี่ยนนะคะไม่ต้องคิดมากแล้วอะ
Samsung Galaxy เอส หก